สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเปิดไพ่ปักษ์แรกของเดือนธันวาคมนะคะ1ถึง15 ธันวาคมเป็นคิวของชาวเมษนะคะ ลัคนาราศีแรกเลยเนาะการแบ่งวันที่เนี่ยได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงสำหรับคนมีประเด็นความรักนะคะ ถ้าโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอ่ะ ให้ดูเป็นดวงรายเดือนตามสถานะตัวเองเลยนะคะ หวังว่าคุณเมษจะมีพลังงานที่ดีนะคะ ในช่วงปักษ์แรกนะ กองแรกตัวตนคุณค่ะ โอ้โห ค่อนข้างดีนะคะ กองที่2ตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปอยู่ตรงกลางค่ะ เท่าที่เห็นเนี่ยถ้าใครอ่านไพ่เป็นก็จะรู้ว่าไพ่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ท้ายสำรับดีใจด้วยคุณเมษได้ปลดล็อกนะคะ ตั้งแต่ช่วงปักษ์แรกเลยไพ่แฮงแมนขึ้นมากับหัวแล้ว แปลว่าถ้ามีเรื่องอึดอัดใจอยู่นะคะ จะสามารถแก้ไขสิ่งนั้นได้นะคะ บางท่านอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักโดยตรงก็ได้จะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ตัดจบปัญหาบางอย่างนะคะ หรือว่าได้รับข่าวดีอะไรที่คุณรอมานาน บางคนรอเป็นปีๆนะคะ ก็จะได้ปลดล็อกตรงนี้แล้วนะ ดีใจด้วยนะคะ มาค่ะ มาดูที่พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกมาเป็น2ถ้วยนะคะ ไพ่ดีมากนะ ก็หมายถึงความรักโดยตรงเลยก็ได้นะคะ2ถ้วยนี่หมายถึงคู่แท้นะคะ แล้วก็หมายถึงบรรยากาศดีๆในความสัมพันธ์ค่ะ การปรับความเข้าใจหรือว่าคนที่มีใจตรงกันมีความคิดเห็นที่ไปในทางเดียวกันนะคะ ไม่มีข้อพิพาทนะคะ ในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะหมายถึงการพบรัก การพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ ไพ่เดอะฟูลค่ะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่สดใสกว่าเดิมนะคะ การให้โอกาส แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีข่าวดีเข้ามา อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยมานานนะคะ เหมือนกับก้าวสู่ชีวิตใหม่นะคะ ที่จะดีกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ใบต่อมาเป็น The Strength กลับหัวนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องห่วงเลย มันจะมีการลอมชอมกันที่มากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะบางคู่อาจจะมีปัญหาหรือว่ามีทิฐิต่อกันสูงเนี่ย แต่พอก้าวเข้าสู่สิ้นปีเดือนธันวาคมตั้งแต่ปักแรกเนี่ยทุกอย่างจะดีค่ะ จะมีการยอมรอมชอมกันการปรับความเข้าใจนะคะที่มากขึ้น แล้วก็ใบสุดท้ายก็เป็นไพ่ที่ดีมาก ความเด็ดขาดชัดเจนนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้ตัดสินใจทุกอย่างกุมชะตาชีวิตตัวเองนะคะ มาดูที่พลังงานของคนรักบ้างนะคะ ได้เป็น7ดาบค่ะ ขึ้นกลับหัว ถ้าก่อนหน้านี้มีอะไรติดขัดนะคะสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยเขาจะฟันฝ่าทุกอย่างไปได้ค่ะ ทุกอย่างผ่านไปแล้ว ถ้าเป็นเรื่องที่เขาเคยทำอะไรแบบลับหลังทำอะไรไม่ดีเนี่ยเขาก็เลิกทำสิ่งนั้นแล้วนะคะ รวมถึงพวกกำแพงในใจข้อขัดแย้งอะไรต่างๆนะคะ ก็หมดไปแล้วเนาะ สี่ถ้วยค่ะ แต่ช่วงเวลานี้อาจจะไม่ช่วงเวลาที่มัน romance ติกที่สุดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีภาระด้านอื่นที่ต้องจัดการด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เขาปฏิเสธเราเวลาเรานัดเจอหรือว่าเราต้องการเวลาจากเขาแล้วเขาไม่มีให้เนี่ย อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว เป็น personal อะไรไม่ได้ขัดแย้ง แต่ว่าเป็นเรื่องที่เขาต้องจัดการนะคะใบต่อมาเป็น5ดาบ อันนี้ก็ตอกย้ำพลังงานของข้อขัดแย้งที่หมดไปแล้วก็อุปสรรคที่หมดไปค่ะ ถ้าคุณเคยมีประเด็นกันเนี่ยไม่มองว่าตรงนี้เคลียร์ได้นะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ progression นะคะที่ก้าวไปข้างหน้า ถึงแม้จะก้าวอย่างช้าๆ แต่ว่ามั่นคงแน่นอนค่ะ บทสรุปนะคะมี6ถ้วยนะ ก็หมายถึงสิ่งดีๆที่ทำไว้ในอดีตนะคะ จะส่งผลดีในช่วงเวลานี้ ตรงนี้ก็ใช้ได้หมดทุกเรื่องนะคะ รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนรักด้วย พลังงานใบต่อมาเป็น4ดาบ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเข้าสู่เฟสที่สบายๆของชีวิตไม่ต้องดิ้นรนเลยมากนะคะ เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะคะ จะมีแบบวันหยุดได้ใช้เยอะในช่วงนี้ แล้วก็ไม่มีข้อพิพาทกันด้วยนะคะ ระหว่างคุณและคนรัก ไพ่สามเหรียญก็หมายถึงความสามัคคีกันได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็2คทานะคะ อนาคตที่สดใสรออยู่ วางอนาคตได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักสถานะอะไรต่างๆ การมั่นหมายแต่งงานนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเป็นคนคุยเพิ่งจะแบบให้สถานะกันก็หมายถึงสามารถที่จะวางอนาคตยาวๆได้เลยสำหรับความสัมพันธ์ใหม่นี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะมี Keep an Open Mind นะคะ มี Red Flag แล้วก็ Stay Optimistic about your love life อะไรบางอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในอดีตนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยสามารถมองได้อย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว แล้วก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุดนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงเวลาที่อึดอัดเนี่ยจะจบลงนะคะ ตั้งแต่ปักแรกนี้เลย แล้วก็ ถ้าเราเปิดใจให้กว้างนะคะ ยอมรับในสถานการณ์ที่มันเป็นไปจริงๆ ยอมรับในความเป็นจริง สิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าก็จะสามารถเข้ามาได้นะคะ ไม่จมอยู่กับอดีตนะ รวมถึงการยอมรับในตัวตนของคนรักด้วยนะคะ แล้วก็ให้มองโลกในแง่บวกค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ตั้งแต่สิ้นปีเป็นถึงปีหน้าเลยนะ เป็นช่วงเวลาที่ดีถ้าใครได้ดูดวงโหราศาสตร์นะคะ จะทราบว่า ช่วงธันวาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ดีของชาวเมษนะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำนะ ไพ่ก็อยากออกมานะคะ เดี๋ยวเปิดให้ใบหนึ่ง Improving Health นะคะ มี Trust แล้วก็ Perfect Timing เพิ่งพูดไปว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ธันวาคมก็ได้ไพ่ Perfect Timing ขึ้นมา แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ Improving Health ก็หมายถึงการดูแลตัวเอง อาจจะมีการเข้าฟิตเนสนะคะ การดูแลรักษาสุขภาพกายใจนะคะ อาหารอะไรต่างๆ จะมีการปรับนะ คุณเมษจะรักษาสุขภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็ trust ก็หมายถึงสามารถไว้เนื้อเชื่อใจความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับคนรักได้ แล้วก็ต้องเชื่อใจจักรวาลด้วยค่ะ ว่าเขาจะส่งพลังบวกมาช่วยคุณนะ ในเร็วๆนี้เลยนะคะ ก็คือภายในเดือนนี้นะ เดี๋ยวเราปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ โอเค มาเร็วมาก ได้พลังงาน reflection นะคะ Give each other some space at the moment. Trust and have faith that all will work out for the best. ก็เขาบอกว่าช่วงเวลานี้ก็ให้ที่ว่างกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก เราต้องมีความเชื่อมั่นมีศรัทธาด้วยนะคะ ว่าทุกอย่างจะออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้ตอกย้ำพลังงาน trust เมื่อกี้เลยนะ ก็คือให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ แล้วก็รอรับสิ่งที่ดีได้เลยค่ะ ในวันนี้ถ้าใครอยากจะเคลมคำทำนายนี้ก็พิมพ์รับได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะดูส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามโปรได้ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ